สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำงานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เฮาสิเฮ็ดลาบหมูนะคะ ทำหมูน้ำตกหรืออะไรนั่นแหละค่ะเนาะ บรรยากาศแดดแจ่มเลยเด้อค่ะ เฮาสิเฮ็ดเป็นน้ำตกแล้วนะคะเนาะ ซอยเครื่องในแล้วเนาะค่ะ กับอันเนื้อเล็กน้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ พอเฮาสิลาบแล้วเนาะค่ะ แต่ยังบ่ทันได้ใส่มะนาวเลยเนาะค่ะเนาะ ใส่มะนาวก่อนเนาะ กินกันอิ่มแล้วนะคะ แมงวันก็ได้เนาะ ทีมงานเฮาอิ่มแล้วเนาะค่ะ ทีมงานเราอิ่มแล้วนะคะ บรรยากาศดีเนาะค่ะ นี่เตรียมล้างนะคะ ล้างแล้วกลับบ้านเรานะคะ บรรยากาศดีแล้วเนาะค่ะ